นางเอกนี่ลุ่มยาน
เบื้องหลังการตำบักหุ่งสุดแซ่บ
นางเอกขั้นหลานให้ว่าลูกสิไปกวน โอ้ยหนีไปจะไปล่มเลยนางเอกห่อนละข่อย จะไปตามหมูที่
เอาลงไป
มาสิย้ำให้จะปากจะปากโอ๊ย
แต่ร้านจนบ่มาหา
เอากัปตันเอาบักฮุ้งไปใส่แล้ว เอาไปใส่หน้ามันเนี่ย เอาอยู่บ่กินอยู่บ่มาเอาแล้วอาจารย์มาใส่แล้ว บ่มีบักขามบ่กัปตันฮะ
พี่น้องว่าวนะ
บ่เป็นหน่วยนะ
แม่ไปยินมาแม่จะเป็นนกหัวจักหัว ตอนนี้กัปตันเนาะ
อย่างเงี้ยนี่จะมีก็แต่ณเวลานี้
ไปแดกไปไหนวะมึงมียังกินบ่สู้
โอ้ย เขากินแล้วแต่หน้าเขาเน่าจงใหม่เฮาไม่กินหรอก กินแต่เนี่ยเย็นๆก่อน น้องก่อนจะลงไปเบิ่งมันก่อน อุ้ยหมูตำเบิดหน่วยบน ตั้งข่อยเป็นร้านอาหารเด้อ สากไม่จิกว่าเป็นซุปพอดี สั่งเลย
ดังแห้ง
ตำบักหุ่งสูตรแม่เกาะน้องแสงใหญ่
สร้างหัวมันเนาะ
เราคือเก่งนะว่าซั่น
เรียนก็ไม่เทพภาษา
ขออันนั้นแน่ขอเบอร์โทรแม่ของมันบ่าแล้ว
มันมา
แม่เทพก็เขาจักอยู่
โอ้ย
ตำจังใดจังแซ่บบ่ติ ของอย่างนี้อยู่ที่ฝีมือใส่อะไรก็แซ่บหมด
ตำบักหุ่งสุดยอด
ใส่อีหยังก็แซ่บ
โอ้ยจะรู้วะ เออหัวสิไข่อยู่
ปลาแดกเฮ็ดเองมาจ้ะแม่เกาะ
จ้า
ปลาแดกเฮ็ดเองจะใส่นะจ้า
จ้า จ้าลงเออ
เออจ้าทั้งเออทั้งจ้านั่นล่ะ
กินจะได้เหมือนอยู่ ใส่เบิดนี่เลยนะ
เอาแซ่บๆนัวๆด้วยจ้ะ
เดี๋ยวเอาบางทีไว้ได้ไหมโอ้ยไฟนี่
เอาแซ่บๆนัว
แม่บีบหรือว่าล่ะมังหน้า ลิ้นมันก็เทศเบิดบริ
ๆก็เห็นใส่ลงไปแล้วแม่จ้ะ
ใส่อยู่ลงมันเบิดที่เป็นหลาย เอ้ามะขามโอ้มังนาวไปแล้ววะ
ย่างบ่ได้
แมงของเสีย
อันนั้นเฮ็ดหยังนะจ๊ะ
แมงของเสีย
ร่นใบอันนี้
ใบกระเดา
ใบกระเดาก็โคน
มันจะแนวกินได้จ้ะนี่ มาเด้อ ไปพี่น้องอีสานบ้านเฮามากินข้าวเที่ยงนำกัน จักมันได้หยังมาแน่ ทั้งปลาเข็งทั้งปลาคอทั้งปลาดุก
ปลามัน ห่อน
ว่าตัวบ่เขียงหน่อยนี่ก็รู้สึกว่าบ่
ตำบักหุ่ง
ไปแข็งใหญ่อูมันใส่เนี่ยมันแข็ง
แซ่บเนาะ
ยัง
แล้วมันใบมันตายแล้วบ่
เดี๋ยวสิซิมอยู่ ตำแล้วซิมให้เบิ่งแหน่เด้อแม่เกาะ
ตายก็ขี้ยาวเว้ย ซีมแกจักสิเข้มหรือสิหวาน
อูมามิ
แม่นอูมามีวันหรือแม่เว้าผิด ได้ล่ะค่ะ
อูมามิ อายิโนโมโตะ
อืม จับบ่ฮู้เหรอ
ว่า
อะไรล่ะบ่มาหน่อยย่องล่ะบ่
บ่
ซิมก่อนแน่
ซิมไหมล่ะ
ซิมให้ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่จ้า
โอ้แซ่บหลาย
ว่าได้ซิมอยู่
อืมแซ่บหลาย
มานี่หนูสิบอกว่า
รสชาติบ้านเฮา ใส่บักนาว มะเขือเทศคันบ้านเฮาอีหลีใส่ใบมะขามอ่อนเผ็ดบ่เผ็ดแซ่บแซ่บจำ อยู่ขั้นสา เอาแซ่บ